หลังจากที่เอาลงเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทรงว่าวก็เป็นจั่งซี้นะครับ นี่ครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ อ้ายตั้มเพิ่นก็บ่ปล่อยนะครับ ตัวนี้ <laughs> สำหรับตัวนี้นะครับ
แบ่งอยู่ครับ ถ้าอยากได้อีหลี
ถ้าคนอยากได้อีหลีก็แบ่งอยู่นะครับ อ้ายเพิ่นบอกแล้วนะครับ แบ่งอยู่นะครับ ดุยๆ 2 เมตรนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมาย กะมาแล่นว่าวคือเก่าครับ พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น พุ้นเห็นบ่ครับ ชัดบ่ ตัวนี้ก็เป็นว่าวขนาด 2 เมตรนะครับ เป็นทรงดุยๆ นะครับ เป็นว่าวกินลมหนักนะครับ เป็นว่าวของเสี่ยตั้ม ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้ดันธนู ไว้ฟังธนูโดยเฉพาะนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ลมดีครับ มื้อนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 4 วันที่ 5 มื้อนี้วันที่ 5 6 นะครับ วันที่ 5 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ติดไฟนะครับ พี่ใหม่ก็กำลังเอาลงนะครับ พี่ตั้มมันก็กำลังม้วนเชือก เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ครับ ข้อดีของว่าวดุยๆ ก็คือว่า เป็นว่าวที่ขับสนูนะท่านผู้ชม ครับ เป็นว่าวที่กินลมหนัก ฟังเสียงไฟว่าวตัวนี้ก่อนนะครับ ฟังเสียงสนู อ้ายเทื่อน่ะ ปรับไฟมันช้าๆ เฮ็ดจั่งใดอ้าย ไฟลุง
มีโหมดเพิ่นอยู่
ผมว่าคันเดินช้า มันสิเป็นในมึงนะอ้าย
มันเดินเร็วเนาะ
มันเดินเร็วโพดจักหน่อย
ไฟตัวนี้ที่อ้ายหาเปลี่ยนลิงก์มันบ่
งามอยู่เลยตัวนี้
ไฟบ่
ไฟมาลุมได้ตัวนี้
ตัวติดที่กายนี่เด้
ผมว่าอยู่มันบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ แต่ว่าก็พอได้อยู่
ก็งามอยู่
ครับ นี่ครับ
หาอยู่ไสก็บ่พ้อ อ้ายซื้อมาปีกายตัว
ตัวนี้เป็นเพจ เป็นไฟมาลุ่ม มันใส่ตัวรีโมทกับริบบิ้นอาจจะได้อยู่ มันเป็นตัวเดียวกัน
บ่ รีโมทตัวนี้บ่คือกันแน่นอนเนาะ
บ่ บ่
เป็นคนละค่าย
นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็กำลังสาวลง จะลงสู่พื้นเป็นที่เรียบร้อยละ ดุยๆ 2 เมตรนะครับ คันธนูได้ไงดุยๆ
คันเมตร 8
ว่าว 2 เมตรเนาะ
แม่นแล้ว ประกับมันใหญ่
ว่าว 2 เมตรนะครับ แต่คันธนู 180 ครับ แต่ก็คือตัวบวกก็คือประกับธนูมันใหญ่นะครับ มันก็เลยกินน้ำหนัก ปกติก็ใส่คัน 2 เมตรได้นะครับ
2 เมตรปรับเข้า เอามันก็สิได้อยู่
ดุยๆ นี่เป็นว่าวที่กินลมหนักนะครับท่านผู้ชม คันเฮ็ดปีกแข็งๆ เนี่ยจัก 2 เมตรนี่มันจะแบก 2 ยี่ขึ้นบ่วะ
แม่น
ขึ้นได้ ขึ้น
มันจะอ่อนอยู่ ถ้าโปกกลางอาจจะหน่อยอยู่ ตัวนี้สิเฮ็ดคันเมตร 7 ใส่นี่พอดีเลย
นี่ครับ
เมตร 7 ไปต่างมันม้วน
กำลังลงสู่พื้นแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไอ้มักโลตัวนี้ได้เจ๋ง
ฮะ
ไอ้มักโลตัวนี้เลย
ก็ผมก็ซื้อโลตัวนี้แหละส่วนมาก
ใส่ดี
ดีเนาะไอ้ต่ำเนาะ
ดี
นี่ครับ พี่ๆ น้องๆ ตัวน้อยๆ อยู่ ตัวอยู่ช้อปปี้ลาซาด้าบ่คือบ่ ตัวนั้น
ตัวนั้นก็ดีกัน แบบตัวดำนั่นก็
บ่ ตัวน้อยๆ เห็นไหม มันเฝือดบ่
ตัวใด ตัวเถือกๆ
แม่น
โอ้ ตัวเถือกกันบ่เป็นสาก
ฮะ
ตัว 100 กว่าบาทบ่เป็นสาก
บ่เป็นสาดบ่
เฝือดหลาย ตัวนี้ใส่ดีแฮง
นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ผมก็พอมีแบ่งปันนี่เด้อครับ พี่ๆ น้อง แต่จะราคาสูงหน่อยเนาะ ตัวนี้ครับ ครับ แบบตัวน้อยๆ อย่าใส่เด้อ แต่ก็ใส่ได้นะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ แต่ให้ผมแนะนำอีหลีนะครับ คันผ่านได้คือผ่านเนาะ อ้ายตัวน้อยๆ เนาะ
เรียนว่าวใหญ่ก็แนะนำไปตัวนี้ครับ
ผมถิ่มหลายอันแล้วครับ สองอันแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าวก็กำลังลงมาสู่พื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมามึง พี่ก้าวเลื่อยหัวอ้ายพ่อก่อนเด้อ ครับ สอบไว้นะครับ เพื่อไปแข่งงานหวยหลาดหน่อยใหม่เนาะ
ครับผม
ครับ มึงครับ อ้ายเพิ่นจะสาวนะครับ ครับ การเรียนว่าว การสาวว่าวมันก็คือการซ้อมเหมือนกันนะครับ นี่กะว่ามันจะเลยเฮากับปล่อยนะครับ ด้วยดี 2 เมตร ลมล่างเบานะครับท่านผู้ชม ปล่อยลงไปเลยครับ <laughs> ลมล่างคือบ่มีเด้อบาย ลมล่างเบิดนะครับ
เมตร 7 นี่พอดีเลย
<coughs> เมื่อกี้กำลังว่าจะซ้อมมือนะครับ ครับ กะพอดีว่าเอามัน จังหวะดึงมานะครับ มันดึงเสือกบ่ทันอ้ายเพิ่นนะครับ ครับ ดุยๆ ใส่ธนูใบหวายนะครับ ตัวนี้คันเมตร 80 เซนนะครับ แต่ใส่เข้าตาเรือใบครับ เบอร์
18
18 เลยนะครับท่านผู้ชม